เตรียมงานโครงหลังคาต้องตรวจอะไรบ้างตรวจทีหลังระวังสายเกินแก้ คลิปนี้นะครับจะเป็นการตรวจวัสดุแล้วก็ตรวจหน้างานก่อนที่เราจะให้ช่างขึ้นโครงหลังคาเพราะว่าหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาเนี่ยช่างขึ้นโครงหลังคาไปแล้วแล้วเกิดปัญหาคือโครงเบี้ยวเสาเบี้ยวเหล็กไม่ได้ตามที่ตกลงกันไว้บ้างปัญหาเหล่านี้นะครับมันสามารถป้องกันได้ตั้งแต่ตอนที่ช่างกำลังเตรียมงานเราตรวจงานตั้งแต่ตรงนี้ก่อนนะครับทำให้ของหรือตัวเสาเองเนี่ยพร้อมที่จะขึ้นโครงหลังคา ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ช่างขึ้นไปแล้วเราไปตรวจทีหลังเนี่ยบางทีโครงมันขึ้นไปแล้วไปเช็คเจอทีหลังเนี่ยมันจะเสียความรู้สึกแล้วมันจะแก้ยากอย่างแรกเลยนะครับเราก็จะมาดูที่ตัวเสาก่อนนะครับ มาดูที่ตัวเสาก่อนครับเราก็จะทำการเช็คดิ่งนะครับโดยใช้ลูกดิ่งนะครับอย่างคลิปที่ผมเคยทำไปนะครับก็สามารถไปเปิดดูได้นะครับหรือสมัยนี้ก็จะเป็นใช้เลเซอร์นะครับในการช่วยตรวจเช็คก็ได้นะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการเช็คฉากห้องนะครับว่าแต่ละห้องเนี่ย นะครับจะเห็นเส้นนะครับที่เราที่เราตีไว้นะครับ ว่าแต่ละห้องเนี่ยได้ขนาดได้ฉากหรือเปล่านะครับได้ขนาดได้ฉากหรือเปล่าซึ่งจริงๆตรงเนี้ยมาเราเช็คตั้งแต่ตอนที่เขาตั้งเสาแล้วนะครับต้องเช็คตั้งแต่ตอนที่เขาตั้งเสาแล้วทีนี้เนี่ยอพอเขาตั้งเสาเสร็จเนี่ยเราก็ทำการเช็คดิ่งอีกทีหนึ่งนะครับพอเราเช็คดิ่งอีกทีหนึ่งเนี่ย ทำให้มั่นใจได้ว่าข้างบนเนี่ยถ้าเกิดค่า error เนี่ยมันก็จะ error ไม่เยอะนะครับช่างสามารถที่จะจับฉากได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมาตรวจเช็คก่อนที่จะให้ช่างขึ้นโครงหลังคานะครับ
มันหมายความว่าถ้าเสาไม่ได้ดิ่งหรือมีความผิด error ไปเยอะอ่ะ
เบี้ยวครับ
มันคือมีผลต่อการรับแรงเหรอ
แน่นอนมีผลต่อการรับแรงเพราะว่าเสาเนี่ยรับแรงในแนวดิ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อเวลาเขาเดินเหล็กมันจะเห็นชัดเจนแล้วว่าเสาโยกเข้าไปหรือเสาโยกออกนอกนะครับ
อ๋อแล้วมันแก้ได้ด้วยเหรอเฮีย
ก็คือว่าถ้ามันยังมันยังอยู่ในค่าที่ยังยอมรับได้เนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะเดินโครงหลังคาเพื่อให้งานทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายเนี่ยกลับมารักษาระดับของผนังได้นะครับโอเคหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเช็คเสาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำการเช็คตัว
อืม
เหล็กนะครับ
ถ้าเช็คเหล็กใช้กันตั้งแต่ยังอยู่ตรงนี้แหละใช่ป่ะ
อย่างหลังนี้นะครับมามาดูกัน อย่างหลังนี้นะครับเหล็กที่ใช้ก็จะมีอยู่สี่ขนาดขนาดแรกนะครับก็จะเป็น I-beam ก็จะเป็นตัวนู้นนะครับ
ตัวนี้คือ I-beam
I-beam นะครับ
หน้าตัดมันจะเป็นรูปตัว I
ใช่ครับเราก็ทำการตรวจเช็คตามขนาดนะครับ
I-beam ที่เขาว่าเนี่ยมันสเปคอะไรเฮีย
ก็ ในนี้ก็จะเป็นขนาด ขนาดสิบเซนติเมตรนะครับ สิบเซนติเมตร
สิบเซนติเมตร
นะครับคูณยี่สิบเซนติเมตร นะครับความหนาอยู่ที่ประมาณเก้ามิลนะครับเก้ามิลโอเคเหล็กตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นเหล็ก กล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เหล็กกล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเป็นกล่องหก นะครับ
กองหกคืออะไรเฮีย
อย่างเงี้ย กล่องหกคูณสองนะครับ กล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็คือ หกนิ้วนะครับหกนิ้ว
อ๋อหกนิ้ว
กล่องหกนิ้วนะครับ
อันนี้หกนิ้วนะคะแล้ว
ครับแล้วก็เรามาดูตัวนี้นะครับความหนา
แล้วไม่ดูความกว้างเหรอ
ก็ปกติก็จะเป็นกล่องหกคูณสองอยู่แล้วนะครับ
อ๋อเป็นขนาดปกติ
ขนาดปกตินะครับ
หกคูณสองอ่ะ
ครับ แล้วก็มาดูความหนาตรงนี้นะครับ ร้อยห้าสิบ ก็คือ หก นิ้วนะครับคูณ สอง นิ้ว นะครับความหนาอยู่ที่ สามจุดสอง นะครับก็ส่วนเรื่องสเปคเหล็กเนี่ยเราก็จะต้องตกลงกับทางผู้รับเหมาก่อนนะครับว่าเราจะใช้เหล็กสเปคเต็มตามที่วิศวกรออกแบบไว้หรือเปล่าหรือจะมีการปรับลดตามงบประมาณนะครับก็ต้องคุยตกลงกันตั้งแต่ครั้งแรกนะครับว่าจะเอาแบบไหนไม่ใช่ว่าถ้าไม่ระบุเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ว่าผู้รับเหมาจะเลือกของแบบไหนให้เราเราเจอเหล็กบางบ้างขึ้นไปเจอเหล็กบางเสียความรู้สึกนะครับ
ที่เคยคุยกับเฮียสามจุดสองนี่สุดๆแล้วใช่ปะ
คือหนาสุดแล้ว
หนาสุดแล้ว
ว่าเราจะเอาสามจุดสอง หรือเราจะเอา สองจุดสาม ก็คุยกับผู้รับเหมาให้เรียบร้อยนะครับ
ซึ่ง สามจุดสอง กับ สองจุดสาม ก็ต่างกันพอสมควร
ต่างกันราคาต่างกันเพราะยิ่งช่วงนี้เหล็กขึ้นนะครับก็ต้องให้ระวังด้วยนะครับเรื่องของการประเมินราคาทั้งหลายนะครับ
ดังนั้นก็ตกลงกันให้ดี
ใช่ โอเคตัวที่สามนะครับของหลังนี้ก็จะเป็นเหล็ก กล่องขนาดสี่คูณสองนะครับ สี่คูณสอง สี่นิ้วหรือสิบเซนติเมตรนะครับ
สี่ นิ้วคูณสองนิ้ว
ใช่ครับความหนานะครับ
สองแล้วสองนิ้วอะเฮีย
ของนี้ก็คือหน้านี้ครับ
สองนิ้ว
หน้านี้เนี่ยหน้านี้ตรงครับ
อ่าสองนิ้วอะค่ะ
ก็เนี่ยเราก็สามารถอ่านได้จากตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ สี่นิ้วก็คือสิบเซนติเมตรนะครับร้อยมิลร้อยมิลลิเมตร นะครับความหนาก็
อืม
สามจุดสอง เช่นกันนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นของ Pacific Pipe นะครับ
แปดสิบ
Pacific Pipe จะเป็นเหล็กดำนะฮะ
ไว้ ที่เฮียใช้ก็คือเป็นเหล็กมียี่ห้อ
ครับเป็นเหล็กมีห่อแล้วก็เออหลังนี้เจ้าของบ้านต้องการจะโชว์โครงด้วยนะครับ แต่ว่าให้ทำโครงเป็นสีดำเราก็ทาสีกันสนิมเป็นสีดำไว้เลยเดี๋ยวพอขึ้นเสร็จเราก็เก็บงานอีกรอบหนึ่งโอเคเหล็กตัวที่สี่ของหลังนี้ก็จะเป็นเหล็กแปนะครับเหล็กแปก็จะเป็นเหล็กกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วแต่พอดียังไม่ได้สั่งมานะครับนี่ก็คือเวลาเราอยู่หน้างานเราก็สามารถเดินไปตรวจได้นะครับเดินไปตรวจได้ ตรวจก่อนนะครับก่อนที่จะปล่อยให้ช่างขึ้นครับเพราะว่าถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยมันแก้งานยากและที่สำคัญคือของเราเนี่ยเราตกลงกันไว้เป็นเหล็กเบอร์ไหนความหนาเท่าไหร่ตามงบประมาณนะครับคุณไม่ต้องไม่ต้องตามผมนะครับเพราะว่าของผมเนี่ยตกลงกับทางเจ้าของบ้านไว้ตามนี้นะครับแต่
ตามที่ออกแบบ
ตามที่ตามใช่ตามตามนี้แต่ว่าในส่วนของหลายๆท่านที่ต้องการจะประหยัดงบประมาณเพราะว่าเหล็กยิ่งใหญ่ยิ่งหนาเนี่ยน้ำหนักก็จะยิ่งเยอะแล้วราคาก็จะยิ่งแพงนะครับส่วนของท่านเนี่ยตกลงกันไว้ยังไงเนี่ยเพื่อที่จะประหยัดงบเนี่ยก็เคลียร์กันตั้งแต่ตรงนั้นนะครับอย่าปล่อยให้ช่างขึ้นไปแล้วแล้วก็มารู้ทีหลังนะครับว่าเหล็กมันบางนะครับส่วนใครที่ต้องการจะเปลี่ยนเป็นกัลวาไนซ์สามารถปรึกษาผู้ออกแบบได้นะครับว่าจะให้ใช้เหล็กเบอร์ไหนนะครับ
มีหลายคนถามมาเฮียเรื่องการทาสีกันสนิมอ่ะ
อืม
มันต้องกี่รอบแล้วทาตอนไหนบ้าง
ครับ ปกติสีกันสนิมเนี่ยนะครับจะต้องทาอย่างน้อยสองรอบเพราะว่ารอบเดียวเนี่ยมันไม่ละเอียดหรือถ้าเราทาเสร็จแล้วเนี่ยรอบเดียวเนี่ยขึ้นไปการทำงานมันจะมีการขูดการขีดรอยเชื่อมหรือความเลอะก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะเป็นเหตุไปสู่การเกิดสนิมได้นะครับเมื่อขึ้นโครงเสร็จทาซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับให้เป็นสองรอบเป็นอย่างน้อยหรือถ้าใครมีงบประมาณเยอะกว่านั้นนะครับทาสามรอบได้ก็ได้แล้วแต่นะครับ
อื
ครับแต่อย่างนี้คือผมทาก่อนหนึ่งรอบเพื่อกันสนิมขึ้นโครงเสร็จเก็บงานละเอียดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจึงทาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ
ม โอเคก็คือสีเวลาไปซื้อคือมันจะขึ้นเลยใช่ป่ะเฮียว่าสีกันสนิมอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้แล้วมันจะมีสีตามที่เราชอบป่ะหรือว่าต้องเป็นสีดำอย่างเดียว
หลัก หลักๆก็ก็จะเป็นสีเทานะครับสี น้ำตาลแล้วก็สีดำหรืออาจจะมีสีอื่นนะครับก็อาจจะลองหาดูตามชอบนะครับ
อืมอีกคำถามหนึ่ง แล้วพอเหล็กมาวางครบเดี๋ยวช่างก็จะขึ้นแล้วใช่ป่ะเฮีย
ก็ต่อไปนะครับพอเวลาช่างขึ้นเนี่ยก็เตรียมที่จะขึ้นตัวอะเสก่อนนะครับสิ่งแรกก็คือว่าที่บอกถ้าใครอ่านแบบไม่เป็นเนี่ยแค่ให้รู้ว่าเราตกลงกับช่างเนี่ยไว้เป็นเหล็กเบอร์ไหนตัวเหล็กก่อนนะครับถ้าตรวจโครงสร้างไม่เป็นเนี่ยให้ผู้รู้เข้ามาช่วยตรวจนะครับ